ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม หลังจากที่ แอดก็ได้พาไปหา คู่ชุด 10 หน่วยเนาะบนล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือหลักร้อยนะครับ หลักร้อยในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่ายังเดินอยู่นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel ในงวดที่ผ่านมานะครับแอดหาหลักร้อยบนโดยนำหลักร้อยบนมาสูตรเดียวนะครับที่มันเดินยาวเนาะแต่ว่าผลลัพธ์จากการคำนวณมันจะเลข 8 ตัวเนาะแต่ทีนี้ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น สูตรดับหลักร้อยบนแอดเอามาวางไว้นี่ <coughs> 9 สูตรเนาะ9สูตรแล้วจะมีสูตรที่ 3 ที่เขาเดินยาวมา 40-50 งวด แล้วทีนี้งวดก่อนนู้นเขาเลยหลุด 1 งวดแอดก็เลยไม่ได้เอาไปชนกับเขาหรอกแต่ว่าบวกไว้ดูในงวดที่ผ่านมาก็ถือก็ยังดับต่อไปนะครับผม แล้วทีนี้ในงวดนี้ก็จะใช้เนาะ เพราะว่าให้โอกาสเขาแล้วทีนี้เขาก็ <coughs> ดับอยู่ ก็จะใช้ทั้ง 9 สูตรนี้เหมือนเดิมเนาะ เป็นสูตรดับหลักร้อยบน แล้วทีนี้ <coughs> ตัวที่มันเหลือในงวดที่ผ่านมาเนาะ เหลือ 0 2 4 6 7 2 เข้าไปในหลักร้อยเนาะออก 209 เนาะ แล้วทีนี้ในสูตรชุดเด่นเนาะมัน 8 ตัวมันก็มี 2 เอามาชนกันจากที่เหลือจากดับแล้วก็ร้อยบน ชนกันมันชนกันอยู่ที่ 0 2 6 7 2 เข้าไป ก็ดับก็อยู่เนาะเด่นก็มา นี่นะที่แอดได้เด่นให้ 0 2 6 7 แล้วทีนี้2เด่น 2 กับ 6 มันเด่นกว่าเพื่อนแอดก็เลยให้ 2 กับ 6 ไป 2 เข้าไปถูกต้องเนาะตามต่อนะครับตามต่ออันไหนเข้าเราก็ตามอันไหนไม่เข้าก็ ว่ากันใหม่นะครับเนาะ <coughs> ตามสูตรเพียงเท่านั้นนะครับผม สูตรดับหลักร้อยบนงวดประจำวันที่ 17ที่จะถึงนี้นะครับผมสูตรที่1เนาะ ลายไม่เอ่ย ใช้หลักพันบวกร้อยบนลบ2เนาะ ศูนย์เราไม่ต้องนับเนาะ2ลบ2เหลือ0 <coughs> คาดว่าเท่านั้นนะครับผมคาดว่าถ้าสูตรเดินต่อเนาะถ้าดับอยู่ก็คือ0จะไม่มาในหลักร้อยบนงวดที่จะถึงนี้นะครับผม สูตรที่1ดับอยู่ที่0สูตรที่2ใช้10หน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่คูณ3แล้วลบ1คงที่5บวก1ได้6 6 3 18 8ลบ1เหลือ7สูตรนี้ ดับอยู่ที่7นะครับ ดับอยู่ที่7สูตรที่2นะครับ แสนสองครั้งเนาะตอนนี้ไม่ต้องไล่ดีกว่าเนาะบวกไปเลยเนาะเพราะว่าตำแหน่งเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม7 2 14เนาะอันนี้4บวก2 0ไม่นับ4บวก2ได้6 6 0ไม่นับ6บวก9ได้5 5บวก5ได้0เริ่มใหม่ก็จะเป็น5บวก8 5บวก8ได้3 3บวก4 3บวก4ได้7แล้ว7บวก5คงที่เนาะก็จะได้2ได้2สูตรที่3ได้อยู่ที่2สูตรที่4 10บน3ครั้งนี้ก็เป็น0เราไม่นับเนาะเอา10หน่วยล่างบวกกันได้6 6บวก4ได้0ซ้ำกันแล้ว0 0สูตรที่5นะครับผม 3 3 9 0ไม่นับ3 3 9บวก1ได้0 6 2 12 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5สูตรที่5ดับอยู่ที่5ครับ สูตรที่6 หน่วยบนบวก6คงที่9บวก6ได้5 5ซ้ำกัน9บวก6ได้5สูตรที่7นะครับ10หน่วยล่างบวก10หน่วยล่าง10หน่วยล่างก็คือ6ก็เท่ากับว่า6บวก6ได้12 2ลบ1เหลือ1ได้อยู่ที่1 <coughs> ตัวทีครับ สูตรที่8นะครับผม0ไม่นับ5ก็คือ10ล่าง5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก6ได้5 5บวก8ได้3 3บวก1คงที่ได้4สูตรที่9 6 0ไม่นับเนาะ6บวก3ได้9 9บวก8ได้7 7บวก4ได้1 1บวก2ได้3 3ลบ1เหลือ2รู้สึกว่า2จะซ้ำกันกับสูตรที่3นี่เนาะซ้ำกันอยู่2-3ตัวนะครับผม ก็จะดับอยู่ที่0 7 2 0 5 5 1 4 2นะครับผมทีนี้ เหลือจากดับเราก็จะใช้เป็นเด่นหลักร้อยบนเนาะเหลือจากดับร้อยบน ไล่จาก0 0 1 2 3อยู่นี่นะครับ3 4 5 6อยู่ที่เด่นอยู่ที่ตัวเหลืออยู่ที่ไม่ดับ6 7 8 9ดับ6ตัวเนาะดับ6ตัว ดับ6ตัว เหลือจากดับ4ตัว3 6 8 9ได้4ตัวเนาะเหลือจากดับ3 6 8 9เอาไว้นี่ก่อนนะครับทีนี้มาดูสูตรเด่นนะที่มันเดินต่อเนื่องยาว ใช้10ล่างบวกหน่วยล่าง4ครั้งแล้วบวกด้วยร้อยคอ4 1ครั้งแล้วบวก1คงที่ 5บวก4ได้9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 2ไล่ไป3 4 5บวก2ได้7 7แล้วไล่ไป8 9 0ได้8ตัว มัน8ตัวมันก็เดินยาวหน่อยเนาะแต่ก็หาตัวชนก็อย่างว่าก็เอายาวๆหน่อยก็ไม่คงไม่เป็นไรนะครับขอให้เดินแล้วกันเนาะ2 3 4 5 7 8 9 0ทีนี้เอามาชนกับตรงนี้เนาะที่เหลือจากหลักร้อยบนที่มันเหลือจากดับนี่นะครับผมไฮไลท์ไว้ในชนกันเนาะ ชุดนี้คือชุดหลักร้อยโดยตรงนะ ชุดเด่น2 3 4 5 7 8 9 0เหลือจากดับหลักร้อยบน3 6 8 9 3 3ชนกัน6 6ไม่มี8 8มี9 9เหลือจากดับ4ตัว แล้วก็เด่น8ตัว เอามาชนกันได้3ตัวเหลืออยู่ที่3ตัวที่3 6 9โทษที3 8 9 3 8 9เหลือ3ตัวทีนี้เนาะ ก็จะเป็นร้อยบนชน2ชุด เหลือ3 8 9จะมาให้เห็นไหมนะครับผมนะ ในหลักร้อยบน งวดวันที่17นี้ จะมา3มา8มา9หรือจะมาที่ตัวรองอันนี้มันไม่ดับเนาะก็ให้เป็นรองถ้าเกิดใช้ชอบก็นำไปใช้ได้เนาะ6นี่เนาะ3 8 9เอามาวางไว้นี่เนาะนี่ หลักร้อยบนงวดประจำวันที่17นะเดือน1 68ได้3 8 9มาดูตรงนี้มันจะงงๆหน่อยแยกออกมาไว้ให้นะครับผม3 8 9นะครับผม เด่นหลักร้อยบนชน เหลือจากดับร้อยบนแล้วทีนี้นะครับผมบางท่านอาจจะจำได้วิธีนี้นะครับไม่ใช่สูตร แต่เป็นวิธีเปรียบเทียบ เอาไว้เปรียบเทียบหลักร้อยบนบางท่านก็จะเห็นแล้วแล้วก็นำไปใช้แล้วเนาะบางท่านก็จะเข้ามาใหม่เนาะ ก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับผมอันนี้ก็คือเอาไว้เปรียบเทียบก็หมายความว่าเนาะ หลักร้อยบนถ้าเขาไม่เว้น นะก็คือ เขาจะชอบ เอา110หน่วยบนหรือไม่ก็เอา10หน่วยล่างมาเป็นหลักร้อยนะถ้ามันซ้ำกับเดิมมันก็เหมือนตัวนี้5 5 5เรามาเอา5หลักร้อยซ้ำตัวเดิมมาเป็นหลักร้อย งวดต่อมาออก503ก็เอา5หลักร้อยมาเป็นหลักร้อยเหมือนเดิมแล้วทีนี้พอมาถึงตรงนี้ งวดต่อมาออก3 3 6เนี่ยเอาหลักหน่วยบนไหมลงมาเป็นหลักร้อย งวดต่อมาออกที่0 4 1งวดนี้ ไม่มี3ไม่มี2ไม่มี1งวดนี้เว้นนะอันนี้เอาไว้เปรียบเทียบนะ งวดต่อมาออก8 6 7เนี่ย ไม่มี0ไม่มี4ไม่มี1ไม่มี6ในหลักร้อยเว้น2งวด หลังจากนั้นมา ออก606เนี่ยก็เอา6ในหลัก10นี่มาเป็นหลักร้อย งวดต่อมาก็เอาหลักหน่วยหรือหลักร้อยเนี่ยมาเป็นหลักร้อย นะ622มาเป็น6หลักร้อย งวดต่อมาออก665ก็เอาหลัก10หรือหลักร้อยเนี่ยมาเป็นหลักร้อยเหมือนเดิม งวดต่อมาออก962เอา9ในเลขล่างมาเป็นหลักร้อย งวดต่อมา044เนี่ยเอาเลขล่างที่ออก00นี่10หน่วยเนี่ยเอาตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นหลักร้อยออก044งวดผ่านมางวดต่อมาออก221เอาหลักหน่วยของ3 2ล่าง2หลักหน่วยล่างมาเป็นหลักร้อย นะ แล้วงวดต่อมานี่221มันออก38ล่างก็เอา8หน่วยล่างเนี่ยมาเป็นหลักร้อยออก843และ61งวดต่อมาก็เอา8หลักร้อยมาเป็นหลักร้อยที่แอดเขียนไว้ให้ดูที่ลงให้ดูนะเอาไว้เปรียบเทียบในงวดนั้นที่เปรียบเทียบว่าดูถ้า8ไม่มาซ้ำมันก็จะมาอยู่ที่4 3 6 1แอดก็ทำไว้ให้ดูมาที่ซ้ำก็คือ8แล้วงวดต่อมานี่ ถ้าไม่มา8ซ้ำอีกมันก็จะมา6มา3มา2มา1นี่มันก็มาที่2ที่แอดทำไว้ให้นี่มาที่209นะงวดที่ผ่านมาก็คือ ตรงนี้เนาะผมเบอร์เอิญว่าที่มันชนกันพอดีไง หลักร้อยบนงวดที่ผ่านมามันชนกัน มีเหลือจากดับมี2เห็นไหมสูตรมี2มันชนกันได้0 2 6 7ที่แอดให้เด่นไปที่2แล้วก็6เพราะว่า นี่แหละเหตุผลหนึ่ง ที่เพราะว่ามัน บังเอิญมาตรงที่มันมีอยู่ในเลข5ตัวนี้ใน110หน่วยล่างนี้นะ แล้วในงวดนี้นะถ้ามันไม่ออกซ้ำ2นะ2ถ้ามันไม่มาซ้ำในหลักร้อย แอดก็จะจัดวางไว้ให้อันนี้เอาไว้ให้เปรียบเทียบเฉยๆนะเผื่อบางท่านอาจจะชอบแบบว่าไม่ต้องบวกนะเอาไว้เปรียบเทียบเลยนะเรียกมักจะมาลักษณะนี้อะไรประมาณนี้ มันก็จะมี0มี9มี5มี1เนี่ยนะในหลักร้อย ถ้าเขาไม่เอา0ก็จะเอา9มาเป็นหลักร้อยเอา5มาเป็นหลักร้อยเอา1มาเป็นหลักร้อยหรือไม่ก็จะซ้ำตัวเดิมเป็น2แต่ถ้าเกิดไม่มาเขาก็จะเป็นเหมือนตรงนี้เนาะตรงนี้ เนี่ยเว้น2งวด นะตรงไหนล่ะ เนี่ยเว้น2งวดนี่นะเนี่ยเว้นสัก2งวดงวดต่อมาก็จะจัดเหมือนเดิมเห็นไหมเรียงเป็น10ย้อนกลับไปก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็น10งวด100งวดก็เป็นอยู่อย่างนี้นะครับนะ เว้นแค่งวด2งวดแค่นั้นแหละแล้วเขาก็จะเอาพวก10หน่วยล่างหรือไม่ก็10หน่วยบน นอกจากจะมาซ้ำกันในหลักร้อยแบบนี้ นะแล้วทีนี้บังเอิญนะครับผม ในนี้นะมันมี9นะมันมี9ที่มันตรงกับตรงนี้พอดี นะ3 8 9ที่มันชนกัน แอดก็เลยให้เด่นกว่าเพื่อนนะ อยู่ที่9จะมาให้เห็นไหมนะครับนะจะมาให้เห็นไหม ใน9ตัวนี้ นี่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้หรือเปล่า หรือจะมา0มา5มา1มา2หรือจะไม่มานะครับผมเนาะ <coughs> อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาดูเนาะชอบก็ค่อยนำไปใช้ไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปอีกหนึ่งวิธีนะครับตรงนี้นะ ใช้เปรียบเทียบหลักร้อยบน <coughs> แบบนี้นะอันนี้แอดเอามา ทำให้ดูนานแล้วล่ะแล้วทีนี้หลังๆมาแอดไม่ค่อยได้ลงให้ดูแล้วทีนี้แอดก็มาเตือนความจำเนาะเผื่อบางท่านเข้ามาใหม่ด้วยจะได้เห็นในลักษณะนี้นะครับแบ่งปันกันเนาะเอาไว้ใช้นะครับเผื่อไม่ได้บวกเลขไม่ชอบบวกดูเปรียบเทียบเลยบางท่านอาจจะรู้นะ บางท่านอาจเคยสังเกตแต่บางท่านก็ลืมไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแบ่งปันกันเตือนความจำกันนะครับผมเนาะ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจากสูตร ที่ได้ทำเนาะคือสูตรหลักดับหลักร้อยบนดับไปแล้วทีนี้เหลือ3 6 8 9ออกมาชนกับเลขเด่นก็มาชนกันอยู่ที่389แอดก็เลยมาวางตรงนี้ให้389ในหลักร้อยบนแล้วก็เลยเด่นให้ตามสูตรแล้วก็ตามที่เปรียบเทียบ9นะครับเด่นให้9ตัวเดียวแล้วอันนี้ก็เป็นรองเด่นก็แล้วกันเพราะมันเด่นอยู่ด้วยกันแต่หมายความว่า ให้เด่น ตามสูตรตรงนี้นะครับผมเนาะ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการ ติดตามรับชมนะครับผมชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปเอาไปเปรียบเทียบกับที่ไปที่มาอื่นๆเนาะ ความชอบส่วนตัวหรือชอบแบบไหนชอบสูตรอะไรประมาณนั้นก็ค่อยนำไปใช้กันละกันนะครับผมเจอกันใหม่อีกทีก็คงจะเป็นจับคู่ชุด3ตัวบนตรงเนาะแล้วก็เอาแต้มรวม3ตัวบนไปตัด แต้มรวม3ตัวบนในงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินดีอยู่นะครับผมเอา3 8 9นี้ไปจับคู่กับ2ตัวบนที่ได้ทำไว้นะครับผม แล้วค่อยเจอกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ